สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Blessing House at Wow Action มาพบน้องนาเดียน้องต้นที่นี่นะคะ เราขอบคุณพระเจ้าหลายท่านอาจจะได้ดูแล้วนะคะ ในเรื่องของการเป็นพยานที่ทั้งสองท่านนั้นกลับมาหาพระเจ้า และติดสนิทกับพระเจ้าแสวงหาพระเจ้าได้ฟังเสียงของพระเจ้าแล้วก็ทำตามเสียงที่พระเจ้าทรงตรัสไว้นั้น และตอนนี้พระพรของพระเจ้ามายังชีวิตของเธอ และครอบครัวของเธอได้รับพระพรอย่างมากมาย คุณผู้ชมคะหลายท่านเห็นการเคลื่อนที่พระเจ้าให้พระพรแห่งการเชื่อฟังจากพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ ยี่สิบแปด พระพรแห่งการเชื่อฟังนั้นเขาจะเทพร พระองค์จะเทพรจากพระวจนะของพระเจ้า เมื่อเชื่อฟังพระธรรมของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้านั้นเป็นฤทธิเดช รถยนต์คันใหม่นะคะ ป้ายแดงก็มาถึงท่านละ ครอบครัวก็มีการเปลี่ยนแปลง ชีวิตก็มีความสุขขึ้น ติดสนิทกับพระเจ้ามากขึ้น และตอนนี้คือพระพรใหม่ ที่ท่านได้ก็คือร้านพอดี ทุกอย่างพอดี แต่ไม่ใช่แค่พอดีแห่งพรนะคะ พระพรยังมากและไหลล้น วันนี้อยากหนุนใจคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมมีการเชื่อฟัง เป็นการเชื่อฟังที่ถูกต้อง ไม่ใช่เชื่อฟังสเปะสปะ แต่ต้องเชื่อฟังว่าอันไหนสิ่งใดคือสิ่งที่พระเจ้าให้เราทำ หลายท่านอาจจะบอกว่าอาจารย์ถวายสิบรถก็ถวายแล้วนะ หลายท่านบอกว่าอธิษฐานก็อ่านแล้วนะ พระคัมภีร์ก็อ่านแล้วนะ ช่วยเหลือเพื่อนบ้านก็ทำแล้ว ทำไมชีวิตพระพรมันครึ่งๆกลางๆ พระพรมาหยุดที่แค่พระเจ้าทรงเลี้ยงดู พระพรของพระเจ้าไม่ไปถึงเต็มขนาด พระพรของพระเจ้าไม่สามารถทำให้เราเป็นหัว ทำไมเราแค่ แค่เนี้ย เลี้ยงดูแค่มานาแล้วก็เน่าไปเก็บก็ไม่ได้ พอได้เงินมาก็นะอันนี้ก็นี่อันนี้ก็สินอันนี้ก็ต้องใช้ไม่พอแต่สำหรับ หลายท่านที่เราเคยหนุนใจกันพระพรไม่แค่นั้นพระพรเป็นพระพรที่เก็บและเป็นหัวไม่ใช่เป็นหางสูงขึ้นทางเดียวจะเป็นสิ่งที่เปิดบัญชรท้องฟ้าเป็นความเชื่อของครอบครัวที่จะอธิษฐานให้สวรรค์ลงมาในชีวิตเทฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาในชีวิตของเขาแล้วไม่ใช่แค่นั้นเราจะเป็นพระพรส่งต่อคนอื่นอีกมากมายการค้าขายทำน้อยแต่ได้มากไม่เหนื่อยครอบครัวกลับมีความสุขลูกค้าเข้ามาก็มีความสุขเป็นแหล่งชุมชนของคริสตชนที่เชื่อในพระเจ้าองค์เดียวกันหรือเป็นพระพรสำหรับพี่น้องหลายคนที่สนใจในพระวจนะของพระเจ้าหรือต่างความเชื่อก็เข้ามาที่นี่คุณผู้ชมคะพระคำของพระเจ้าได้บอกกับเราในเรื่องของท่านจะรับพระพรในเมืองท่านจะรับพระพรในทุ่งนาพงพันธุ์ของตัวท่านเองผลแห่งพื้นดินของท่านและพงพันธุ์สัตว์ของท่านจะรับพระพร ดังนั้นสิ่งเหล่านี้พระเจ้าทรงบอกกับประชากรของพระองค์เช่นใดก็มายังประชากรยุคนี้เหมือนกันพระพรเหล่านี้ทั้งสิ้นจะมาเหนือท่านและตามทันท่านถ้าท่านฟังพระสุรเสียงของพระเจ้านั่นคือเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบแปดคุณผู้ชมลองไปอ่านดูนะคะคุณผู้ชมคะขอพระพรของพระเจ้าเป็นของคุณคุณผู้ชมที่สัตย์ซื่อในพระเจ้าเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าเป็นที่รักของพระเจ้าและเป็นพระพรที่จะไม่ใช่แค่ตัวเราแต่สำหรับคนอื่นๆทั้งผู้เชื่อและผู้สนใจและวันหนึ่งเขาจะมาถึงความรอดในพระเยซูคริสต์เหมือนท่านและเหมือนคุณผู้ชมด้วยขอพระพรของพระเจ้าเป็นของคุณผู้ชมวันนี้เรานำบรรยากาศแห่งพระพรมาสู่คุณผู้ชมจากรายการของเรานะคะมอบให้คุณผู้ชมถึงบ้านเสิร์ฟถึงบ้านเหมือนวันนี้ที่เรามาทานอาหารที่ร้านพอดีของน้องนาเดียน้องต้นและครอบครัวของท่านขอพระเจ้าอวยพระพรนะคะจนกว่าจะกลับมาพบกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ